เมื่อสามวันก่อนไปไทย พี บี เอส ไปดีเบตมา เจอทั้งกกตเจอทั้งพรรคเพื่อไทยส่งคุณเกาะแก้วพิกุลทองมา จะบอกว่าจริงๆอยากหันไปบอกคุณเกาะแก้วว่าพี่เกาะแก้วคะ ที่ยกตัวอย่างมาเชียงใหม่ เจ็ดพัน ล้านเนี่ย และพี่บอกว่ายกตัวอย่างมาแต่จังหวัดรวยๆนี่เสียใจแทนคนเชียงใหม่เลยนะคะพรรคเพื่อไทยประกาศว่าเมืองหลวงของเพื่อไทยคือจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณมากค่ะวันนี้โอ้ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้มาพบปะกันที่ดอยสะเก็ดเป็นเวลา หกวันก่อนถึงวันเลือกตั้งนะคะ หาเสียงมาตั้งแต่เช้านี่ตั้งแต่ในเมืองไล่มาจนถึงบ่อสร้างสันกำแพงมาจนถึงดอยสะเก็ด วันนี้ไม่มีใครถามนโยบายแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะสงสัยว่าฟังนโยบายเราจนเบื่อแล้วเพราะว่าอู้เรื่องนโยบายเยอะมาตลอดเป็นเดือนๆแล้วนะวันนี้ ไม่มีใครถามนโยบายแล้วส่วนใหญ่ถามว่าสจเบอร์ใดนายกเบอร์หนึ่งนี่ส่วนใหญ่รู้กันแล้วนะคะสจบางที่เป็นเบอร์สามบางที่เป็นเบอร์หนึ่งแต่ว่าวันนี้โอกาสที่เรามาพบเจอกันในวันนี้ช่อ ไม่มีหน้าที่มาพูดนโยบายเดี๋ยวนายกของเราเบอร์หนึ่งอาจารย์พันอาจจะมาพูดนโยบายทุกท่านฟังเองนะคะวันนี้จะมาตอบคำถามที่เจอมาทุกที่ ไปไหนก็เจอ นักการเมืองเดินหาเสียงนี่ชอบโดนประชาชนถามว่า มาหาเสียงมาขอคะแนนเสียงนี่ก็อู้หวานขนาดละแต่ว่าหาเสียงเสร็จแล้วชนะแล้วนี่ จะเห็นหน้าจะหันหน้าอีกบ่นี่ จะหันหน้ากะ ชนะหรือแพ้ก็ตามไม่ค่อยเห็นหน้าเจอกันอีกทีก็สี่ปีข้างหน้าตอนเลือกตั้งอีกครั้ง หลายคนบอกว่า นโยบายอู้มานี่ก็ดีขนาดละอยากได้ขนาดละแต่ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า หาเสียงดีหมดเห็นด้วยหมดแต่ พันอาจเข้าไปพรรคประชาชนเข้าไป จะทำได้จริงหรือไม่ วันนี้จะมาพูดเรื่องนี้กันค่ะว่านโยบายดีๆของพวกเราทั้งหมดสี่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมดี พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องดีกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำกินน้ำใช้เกษตรโรงเรียนโรงพยาบาลศูนย์การเรียนรู้ศูนย์เด็กเล็กหรือแม้แต่การพลิกฟื้นเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ที่ซบเซาสิ่งต่างๆเหล่านี้ใช้เงินในการทำนะคะ คำถามก็คือเวลาถามว่านโยบายดีๆเหล่านี้ จะทำได้จริงหรือไม่ ก่อนจะทำอะไรนี่ทุกอย่างใช้งบประมาณถูกไหมคะ ทุกอย่างใช้เงิน เชียงใหม่นี่ถามคนเชียงใหม่เจ้า ตกลงเชียงใหม่นี่มันรวยหรือจนคะ เสียงแตก <laughs> ฝั่งนี้บอกจนฝั่งนี้บอกรวย คนเชียงใหม่คนดอยสะเก็ดคนสารภีคนสันกำแพงนี่ ส่วนใหญ่จนหรือว่ารวย ส่วนใหญ่จะจนแต่จังหวัดเชียงใหม่ของเราจังหวัดเราเนี่ย เอ๊ะตกลงจนหรือรวย จนหรือรวยคะมีเรื่องตลกเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อสามวันก่อนไปไทย พี บี เอส ไปดีเบตมาเจอทั้งกกต.เจอทั้งพรรคเพื่อไทยส่งคุณเกาะแก้วพิกุลทองมาช่อก็พูดถึงเรื่องงบประมาณอบจ.เราก็ยกตัวอย่างว่า อบจ.เนี่ยงบประมาณไม่ใช่น้อยนะ แต่ละจังหวัดมีงบประมาณพอสมควรสมุทรปราการนี่สี่ปีหมื่นล้านเชียงใหม่นี่ทราบไหมคะเชียงใหม่สี่ปีมีงบประมาณเท่าไหร่คะ เจ็ดพันสามร้อย นะคะจริงๆแล้วข้างหน้าน่ะมันมีแต่งบประมาณจะเพิ่มขึ้นเผลอๆสี่ปีนับจากนี้ไปรวมกันน่าจะประมาณเกือบเกือบ แปดพัน ล้านนะคะเราคิดกลมๆเป็น แปดพัน ล้านก็ได้นะคะ เจ็ดถึงแปดพัน ล้านบาท เยอะหรือน้อยคะ คุณก่อแก้วเนี่ยเขาบอกว่าคุณช่อเนี่ยก็พูดยกตัวอย่างแต่จังหวัดรวยๆยกตัวอย่างแต่ระยองสมุทรปราการเชียงใหม่จังหวัดรวยๆแบบนี้เนี่ย มันก็มีงบประมาณเยอะคือเขาจะพูดว่าอบจ.ไม่มีงบหรอกต้องเลือกของพรรครัฐบาลรัฐบาลจะได้เอางบมาสนับสนุนอบจ.จะได้ทำอะไรได้ กลับมาสู่คำถามของเราเชียงใหม่งบประมาณสี่ปี เจ็ดพันสามร้อย ล้านท่านว่าเยอะหรือน้อยจวยรวยหรือจน เอาแล้วตอนนี้เสียงเริ่มบอกว่ารวย ช่อจะบอกว่าจริงๆอยากหันไปบอกคุณก่อแก้วว่าพี่ก่อแก้วคะ ที่ยกตัวอย่างมาเชียงใหม่ เจ็ดพัน ล้านเนี่ย และพี่บอกว่ายกตัวอย่างมาแต่จังหวัดรวยๆนี่เสียใจแทนคนเชียงใหม่เลยนะคะพรรคเพื่อไทยประกาศว่าเมืองหลวงของเพื่อไทยคือจังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่นี่จังหวัดใหญ่อันดับไหนของประเทศคะ ตอนนี้พื้นที่ใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศแล้วนะคะเขาเพิ่งแบ่งพื้นที่กันใหม่ปีหกหกตอนนี้เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยในด้านพื้นที่ ในด้านประชากรเรามีประชากรมากอันดับไหนของประเทศไทยรู้ไหม เชียงใหม่ก็จังหวัดใหญ่คนเยอะนะคะประชากรอันดับหก จังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยประชากรอันดับหกของประเทศไทยแต่งบประมาณ สี่ปี เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาทเมื่อเทียบกับขนาดพื้นที่แถมเชียงใหม่เป็นพื้นที่ห่างไกลเยอะถูกไหมคะขึ้นดอยไปก็เยอะนะคะจริงๆพื้นที่เมืองมีนิดเดียวเองที่เหลือเป็นพื้นที่ดอยห่างไกล ช่อจะต้องบอกว่าจริงๆเชียงใหม่ ไม่ใช่จังหวัดรวยเลยใครที่พูดว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่อบจรวยนี่ถือว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับเมืองเชียงใหม่ งบมันเยอะก็จริงแต่เมื่อเทียบกับพื้นที่เนี่ย มันน้อยนะคะ แต่พูดมาทั้งหมดนี้ มันน้อยจนทำอะไรไม่ได้เลยไหม มันน้อยจนไม่ต้องทำอะไรสี่ปีนั่งตบยุงไปให้มันหมดไปวันๆหรือเปล่า ไม่นะคะ ก็ยังมีเงินไปจัดอีเวนต์เป็นร้อยๆล้านดีค่ะ เอ๊ะ สรุปมีเงิน เงินมีไม่เยอะ แต่ดูชอบใช้จัดอีเวนต์ ไม่รู้ว่ามันหาเงินทอนง่ายหรือว่ามันอะไร นะคะ เชียงใหม่เราเข้าใจตรงกันนะ งบประมาณ สี่ ปี เจ็ดพันสามร้อย ล้าน ในอนาคตน่าจะเพิ่มเป็น แปดพัน ล้าน เป็นจังหวัดใหญ่มีงบประมาณ ไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อย เพียงพอทำแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร เพียงพอทำห้องปลอดฝุ่นสำหรับเด็กนักเรียนเวลา พี เอ็ม สองจุดห้า เราไม่สามารถเสกฝุ่นให้หายไปได้นี่เรารู้ดี แต่ว่ารับมือกับมันดีกว่านี้ได้ ไม่ใช่เอาปอดของพวกเราเสี่ยงไปวันๆ แล้วภาวนาสวดมนต์กับพระธาตุดอยสุเทพว่าให้คนเชียงใหม่ปอดเหล็กจะได้ทนฝุ่นได้ อันนี้ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหานะคะ ดีดนิ้ว ดีดนิ้วแล้วฝุ่นหายใช่ไหม มันหายไม่ได้ แต่ ถ้าจะพูดว่ารัฐบาลทำอะไรไม่ได้หรอก มันดีดนิ้วแล้วหายไปได้ อันนั้นเรียกไม่มีความรับผิดชอบนะคะ คนเป็นรัฐบาลจะท้องถิ่นหรือจะระดับชาติ ต้องมีความรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ชีวิตเรานี่สำคัญที่สุด สำคัญกว่าเงินทองของนอกกายนะ ชีวิตนี่คุณสุขภาพนี่มันหาซื้อกันไม่ได้นะคะ อ่ะ งั้นกลับมาตอบคำถาม เชียงใหม่มีงบประมาณ เยอะพอที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของทุกท่านให้ดีกว่านี้ แต่เคยถามไหมว่า สี่ ปีที่ผ่านมา เจ็ดแปด พันล้านเนี่ย ไปไหน ตกลงเงินมี คำถามก็คือคนที่ใช้เงินใช้เงินทำอะไร ตอบโจทย์ความต้องการความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหรือเปล่า ปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ อย่าอ้างว่าไม่มีเงิน แน่นอนงบประมาณมันเป็นเรื่องของปัญหากระจายอำนาจคนเชียงใหม่รู้ดีที่สุด งบประมาณถูกจัดสรรมาไม่เพียงพอเป็นการตัดตอนเป็นการลิดรอนอำนาจของท้องถิ่น แต่ไม่ได้หมายความว่างบประมาณที่มีอยู่นี้ทำอะไรไม่ได้ แต่ทำไมอบจ สี่ ปี แปด ปี สิบสอง ปีที่ผ่านมา เราไม่เคยเห็นว่างบ เจ็ดแปด พันล้านตกถึงมือประชาชน รู้สึกไหมคะว่ามันตกถึงหน้าบ้านเรามั่งไหม ไหนใครรู้สึกว่าอิ่มหนำสำราญ เจ็ดพัน ล้านมาอยู่ที่บ้านฉันแล้วประมาณ สามแสน บาท มีไหม ทุกท่านทราบไหมคะว่าไม่ใช่แค่เชียงใหม่ อบจ.ทั่วประเทศไทยนิยมใช้เงินทำอะไรมากที่สุด โอ้โห ข้างหน้านี่เก่งมากคุณแม่ ไหนทำอะไรนะคะ ขอดังๆ ทำถนน ถนนมันสำคัญไหม มันก็สำคัญ ถนนเราก็ใช้ทุกวันถูกไหม ถ้าถนนไม่ดีมันก็ยิ่งเพิ่มฝุ่น มันก็เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะ ถ้ามันเป็นหลุมเป็นบ่อ ขี่รถเครื่องนี่ยิ่งเกิดอุบัติเหตุง่ายเลยใช่ไหม ถ้ามันเป็นหลุมเป็นบ่อ ถนนสำคัญค่ะ ไม่ได้บอกว่าพรรคประชาชนเป็นอบจ.แล้วจะเลิกสร้างถนนทำไม่ได้ เพราะว่าบนเขาบนดอยนี่ถนนยังไม่พออีกมากมายเลย ยังเป็นลูกรังอยู่เลย ปัญหาก็คือ ชีวิตประชาชนคนไทยทั้งประเทศนี่ คนเชียงใหม่นี่ ต้องการถนนอย่างเดียวหรือเปล่า ต้องการน้ำสะอาด น้ำเกษตรพอใช้ ต้องการเศรษฐกิจดี นักท่องเที่ยวมามากขึ้น ต้องการโรงเรียนโรงพยาบาลที่ดีใช่ไหมคะ โอ้แม่อุ้ยอุตส่าห์มาใส่เสื้อส้มมาเลยขอบพระคุณมากค่ะ ช่วยช่วยดูช่วยดูนั่งหน่อยนะคะ เดี๋ยวรถล้ม โอ้ยจำได้แล้ว รถเข็นคันนี้จำได้แล้ว สวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิม ขอบพระคุณ เก้าสิบสามแล้ว ไหน ไหนเขาบอกว่าพรรคประชาชนพรรคคนรุ่นใหม่ เก้าสิบสามก็คนรุ่นใหม่นะคะ ที่บ้านเจ็ดเสียงคนนี้หัวคะแนนนะคะ ได้แล้วเจ็ดเสียงแน่นอน อ้าวกลับมาที่เรื่องของเรา กลับมาที่เรื่องของเรา ถนน จำเป็นแต่ไม่ได้เป็นของจำเป็นอย่างเดียว ชีวิตเรามันปัจจัยสี่นะ ไม่ได้ต้องการแต่ถนน แล้วทำไมอบจ.ทุกที่ชอบสร้างแต่ถนนคะ โอ้เฮ้ยทำไมตรงนี้ เห็นข้อสอบก่อนหรือเปล่าทำไมตอบได้ทุกข้อเลย ถนนมันเงินทอนดีค่ะ ทำไมเงินทอนดีล่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบทำกัน ลอกคลอง ทำไมถนนกับลอกคลองชอบทำกัน เวลาเขาทำถนนหน้าบ้านเราเนี่ย มีใครเอาไม้บรรทัดไปวัดทั้งถนนไหมคะ ว่ามันลาดหนาเท่าไหร่ อย่างดีก็วัดขอบ ถูกไหม วัดขอบให้มันรู้ว่ามันหนาเท่าไหร่ แต่ไม่มีใครเอาไม้บรรทัดไปวัดทั้งถนนได้ กลางถนนใครจะเอาไม้บรรทัดไปวัดได้ ว่ามันหนาเท่าไหร่ สัญญาบอกให้ลาดสามสิบเซนยี่สิบเซนลาดจริงห้าเซน ที่เหลือเข้าเข้าพุง กินอิฐหินดินทราย แล้วพอเทถนนบางเป็นไงคะ พัง รถอ้อยรถมันรถข้าวโพดวิ่ง พัง พังเสร็จเป็นยังไงคะ ซ่อม เบิกงบซ่อมต่อ กินหลายทอดหลายเท เพราะฉะนั้นงบประมาณของอบจ.นอกจากจัดอีเวนท์ทีละเป็นสิบเป็นร้อยล้าน ส่วนใหญ่มักเอาไปทำถนน ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมจำเป็น ประเด็นก็คือการเอาเงินทอนแบบนี้ทำให้งบสร้างถนน สร้างแล้วซ่อม ซ่อมแล้วสร้างไม่เคยเสร็จ เพราะว่าพอกินกันเยอะถนนบางมันก็พังไว มีประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ ซ่อมถนนทุกปี ประเทศอื่นถนนเนี่ยเขาอยู่กันห้าสิบปีอย่างต่ำ ไม่มีนะคะ ต้องมาซ่อมกันทุกปี มีประเทศไทย ประเทศอื่นเขาก็มีรถบรรทุก ขนอ้อยขนมันเขาก็ขนกันค่ะ แต่เขาไม่พัง มีประเทศเราเนี่ยถนนพัง เพราะเงินทอน เพราะฉะนั้นเอากลับมาที่คำถามแรกของเรา ตกลงเชียงใหม่มีเงินพอให้นายกอบจ.ทำนโยบายทุกนโยบายให้เป็นจริงได้ มี ปัญหาก็คือที่คนที่ผ่านๆมาไม่ทำ เพราะ มันต้องดูค่ะว่าทำแล้วมีเงินทอนหรือเปล่า ถามว่าทำไมอ่ะต้องดูว่ามีเงินทอนหรือเปล่าทุกท่านคะช่วงหาเสียงนี่เงินสะพัดดีไหมคะ สะพัดดีไหม แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์แดงแบงค์ม่วงเผลอๆถึงแบงค์เทา ปิวว่อนนะคะ เคยสงสัยไหมคะว่านายกอบจเงินเดือน เจ็ดหมื่น สจเงินเดือน สองสามหมื่น ทำไมคนบางคน ยอมลงทุนเป็นร้อยล้านเพื่อชนะเลือกตั้ง ลงทุนร้อยล้านมาเอาเงินเดือน เจ็ดหมื่น เหรอคะ ไม่ใช่ ลงทุนร้อยล้านก็เพื่อเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมงบอบจของแต่ละพื้นที่จะมากจะน้อยก็มีแต่มันไม่เคยตกถึงมือประชาชนเพราะท่านเลือกได้เอานักการเมืองที่เขาลงทุนเยอะ เมื่อเขาลงทุนเยอะเขาก็ต้องถอนทุน เขาก็ต้องเอาคืนเขาก็ต้องแสวงหาเงินกลับมาเพื่อการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยเพราะเลือกตั้งครั้งหน้าก็ต้องใช้เงินเหมือนกันในเมื่อซื้อเสร็จแล้วครั้งหนึ่งก็ต้องซื้อตลอดไปค่ะครั้งหน้าถ้าครั้งนี้ซื้อครั้งหน้าไม่ซื้อคนเขาก็ไม่เลือก นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลายสิบปีที่ผ่านมา จังหวัดเชียงใหม่คิดดูนะคะทุกสี่ปีเราเอาเลขกลมๆก็ได้สี่ปี เจ็ดพัน ล้านสี่ปี เจ็ดพัน ล้านมันผ่านไปมันหมดไปกี่หมื่นล้านแล้วเห็นดอกเห็นผลเกิดกับประชาชนหรือไม่ ไม่เห็น เพราะฉะนั้น จะปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปเหรอคะ ไอ้เงินสี่ปี เจ็ดพันสามร้อย ล้านนี่งอกขึ้นมาจากดินเหมือนต้นข้าวเหรอคะหรือมันตกลงมาจากฟ้าเหมือนฝน หรือมันลอยมาเหมือน พี เอ็ม สองจุดห้า เงิน เจ็ดพันสามร้อย ล้านมาจากไหนคะ ในล้วงกระเป๋ามีเงินไหมในกระเป๋าอะหรือว่าจ่ายไปหมดแล้ว ใช้หนี้ไปหมดแล้ว เงิน เจ็ดพันสามร้อย ล้านมาจากภาษีของพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ช่อไม่ได้มาช่วยจ่ายนะคะช่อคนกรุงเทพ ไอ้ เจ็ดพันสามร้อย ล้านนี่เงินทุกท่านนะคะเงินชาวเชียงใหม่ คำถามก็คือว่าแล้วเราจะปล่อยให้การเมืองท้องถิ่น เป็นแบบนี้อีกนานแค่ไหนการเมืองระดับชาติเราไม่ปล่อยแล้วนะถ้าเราปล่อยพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลคงไม่ได้มาเจ็ดจากสิบคน ถูกไหมคะ แต่การเมืองท้องถิ่นล่ะ การเมืองท้องถิ่นนี่เงินของท่าน สี่ปี เจ็ดพันสามร้อย ล้านสี่ปี เจ็ดพันสามร้อย ล้าน ถึงเวลา ตรงนี้คงไม่มีใครรับหรอกหรือถึงรับก็ไม่เลือกเขาแต่ถึงเวลาท่านลองคิดดูนะคะ ธุรกิจอะไรมันจะกำไรขนาดนี้ถึงเวลาเอาเงินไปให้คนสองร้อย สามร้อยบาทห้าร้อยบาทเพื่อไปกำเงิน เจ็ดพันสามร้อย ล้าน สี่ปีลงทุนครั้งเดียวค่ะเอาเงินมาให้คน สองสามร้อย ห้าร้อยบาทเพื่อเอาเงินของพวกท่าน เจ็ดพันสามร้อย ล้าน ใครขาดทุนคะ ยังจนไม่พออีกเหรอคะยังอยากขาดทุนกันเพิ่มเหรอคะ อนาคตของทุกท่านลูกหลานของทุกท่าน เจ็ดพันสามร้อย ล้านต่อสี่ปีนะคะไม่ใช่ เจ็ดพันสามร้อย ล้านตลอดชีวิตท่านเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นเอง สี่ปี เจ็ดพันสามร้อย ล้านแต่คนบางคนเอาเงินสามร้อย ห้าร้อยมาแลก กับเงิน เจ็ดพันสามร้อย ล้านของทุกท่าน หนึ่งกุมภาพันธ์วันเสาร์คือวันที่ต้องตัดสินใจค่ะ ว่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านนี้จะไปเป็นอีเวนต์ดอกไม้หนึ่งร้อยล้านอีกเหมือนเดิม หรือว่าจะเป็นรพสตที่มีบริการฟอกไตทำฟันแพทย์แผนไทย จะเป็นศูนย์เด็กเล็กที่มีคุณภาพทัดเทียมเกาหลีญี่ปุ่นเปิดสามร้อยหกสิบห้าวัน หรือจะเป็นถนนสร้างแล้วทำทำแล้วสร้าง สร้างแล้วทุบทุบแล้วสร้าง นี่คือความสำคัญของการเลือกตั้ง เมื่อกี้ได้ยินแล้วมีคนพูดไปแล้วบนเวทีว่า เลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ต้องคิดถึงใคร ไม่ต้องคิดว่าทำเพื่อใครไม่ใช่การรักษาหน้าพรรคการเมืองไหน ไม่ว่าจะพรรคแดงพรรคส้มเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับหน้าตาของพวกเราค่ะ เกี่ยวกับชีวิต และอนาคตของทุกท่าน วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันเสาร์เดินเข้าคูหาพกปากกาไปด้วยนะคะ อย่าพกดินสอเนอะเดี๋ยวเขาลบเขียนใหม่ พกปากกาไปเนี่ย เวลาจะกามองปากกานะคะ วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาปากกาในมือของทุกท่าน มีมูลค่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท ไอ้ปากกาแท่งนี้จริงๆแล้วสิบห้าบาท แต่ปากกาสิบห้าบาทในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาจะเปลี่ยนเป็น เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท นั่นคือราคาของหนึ่งเสียงของท่านที่จะกำหนด ใครจะได้ใช้เงิน เจ็ดพันสามร้อย ล้านเวลาจะกาไม่ต้องนึกถึงหน้านักการเมืองคนไหนทั้งนั้นนึกถึงหน้าลูกหลานนึกถึงหน้าตัวท่านเองนึกถึงหน้าพ่อแม่ของท่านที่ต้องใช้บริการรพสต แล้วเลือก เลือกง่ายๆแค่นี้แหละค่ะนักการเมืองคนไหนที่เข้าไปแล้วไม่ต้องถอนทุน เข้าไปแล้วไม่ต้องแสวงหาผลประโยชน์ เพราะว่า ถ้าเขาไม่ต้องถอนทุนเข้าไป เจ็ดพันสามร้อย ล้านไปถึงปากถึงท้องของทุกท่านแน่นอนไม่มีหักหัวคิว วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ วันนี้ช่อไม่บอกแล้วค่ะ ทุกคนย้ำกับทุกท่านหลายรอบแล้วว่าจะกาเบอร์ไหนต้องกาเบอร์ไหน เราพูดกันมาขนาดนี้ วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ถามใจตัวเอง ว่าจะเลือกอนาคตแบบไหนให้กับตัวเองและลูกหลาน เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาทอยู่ที่ปลายปากกาของท่าน วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ช่อเชื่อว่าคนเชียงใหม่ จะเลือกอนาคตที่ดีกว่าให้กับคนเชียงใหม่ฝากอนาคตลูกหลานคนเชียงใหม่ฝากอนาคตเชียงใหม่ที่น่าอยู่กว่านี้ที่มีอากาศที่ดีกว่านี้ที่มีการแก้ปัญหาไฟป่าที่ดีกว่านี้ที่มีโรงเรียนโรงพยาบาลที่ดีกว่านี้ที่มีสวนสาธารณะพื้นที่สีเขียวมากกว่านี้มีถนนที่มีคุณภาพดีกว่านี้มีรถเมล์เดินทางทั่วถึงทั้งจังหวัดฝากอนาคตของเชียงใหม่ที่ดีกว่านี้ไว้ที่ปลายปากกาของทุกท่านเชื่อในหัวจิตหัวใจของคนเชียงใหม่เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์กำปากกาให้มั่น เจ็ดพันสามร้อย ล้านต้องอยู่ในมือของคนที่จะรับใช้ท่านฝากอนาคตเชียงใหม่ไว้กับทุกท่านด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
Music.